ฟุตบอลยูโรกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว โดยคู่เปิดสนามเป็นการพบกันระหว่างเจ้าภาพเยอรมนีและสกอตแลนด์ การแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นในเวลา สองนาฬิกา ซึ่งคู่นี้จะมีการถ่ายทอดสดทาง พี พี ที วี โดยการถ่ายทอดสดทางฟรีทีวีครั้งนี้เป็นความร่วมมือจากหลายภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นบริษัทสมิธฟุตแวร์หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของแบรนด์ Aerosoft นอกจากนี้ก็ยังได้รับความร่วมมือจากปตท ไทยเบเวอเรจ การท่าอากาศยาน รวมถึงบางกอกแอร์เวย์ส คืนนี้มาลุ้นกันนะคะว่าเจ้าภาพเยอรมนีจะคว้าชัยชนะในนัดแรกได้หรือเปล่า หรือว่าทีมเยือนอย่างสกอตแลนด์จะมาแรงแซงทางโค้งคว้าชัยไปครอง